พี่เลือกที่เจ้าเนี่ยให้ไปห้องให้นิดหน่อย
โอเค การแข่งรถ
ไปเฮียนนิดหน่อยเลย ให้ตัดกับว่าเฮียนนิดหน่อย
ไปเฮียนนิดหน่อย ไม่ อ้อมบ้าน แพ้เข้าเส้นชัยนี่สุดยอดเลย กูว่าบักเติ้ลแพ้ สาม สอง ไปเลย ไอ้หำใหญ่เอ้ย บักเล็กเติ้ลแม่งขี่ไปไหนวะ บักเติ้ลแพ้ เติ้ลแพ้ มึงแพ้แล้วเติ้ล มึงแพ้แล้ว มึงแพ้แล้วเติ้ล มึงก็ทุกอย่างมึงโง่ไป
เอ้า มันบ่มีการใส่เกียร์ด้วยล่ะ
มึงแพ้แล้ว
อันนี้เราใส่เกียร์ 6
เกียร์บ่มี
เกียร์ 4
ภาษาเกียร์ มันโกง มันฟาว มันฟาว กูบอกให้มันอ้อมบ้าน มันฟาวแล้ว
จนนั่นได้วนรถกลับมานี่
เติ้ล ตอก มึงต้องตอกหมาซะ ไปตอกกำแพง โอ้ บักเติ้ลตอกกำแพง
ไปเอาไหมปะ
มาแข่งใหม่
เอาไหม
ไปเลย ขี่อ้อมบ้าน ไปเลย ต้นฟ้าวปะ ไปหาบักต้นปะ ต้นฟ้าว
โอ้ ไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันบอกว่า เมื่อกี้มันเนี่ยบอกว่า วายวายรถยางแบนวาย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 
มึงโกงแล้ว กูให้มึงตัดแพ้เลย